สุกยัง หนึ่งข้าวยามเช้าจ้าพี่น้อง ตื่นเช้ามาภารกิจ ใส่ข้าวใส่โบม <laughs> ยังใช้โบมอยู่นะจ้าโบราณอยู่ โบมคือผ้าขาว คือว่าปิดไฟ ปิดไฟในของเป็นแก๊ส ลูกหนึ่งข่าวตาเศร้าจ้าพี่น้องไปวัด วันพระ เขางามงาม ดูบวบพี่น้องไงไว้ไว้ <laughs> งอมงอกแง่ง บวบเลี่ยมจ้าเขาสวนเขาสวนเจ๊บักบวบไปแจงจ้ะพี่น้องโอ้ยมันแจแล้ว บ่บ่ท่านแจบ่ท่านแจ แจงได้เลยจ้ะพี่น้องบักบวบงามงามมึงดู บวบพัดใส่ไข่ เก็บบวบไปพัดใส่ไข่นะจ้าพี่น้อง แกงอ่อมก็ได้ ดอกอื้อก็มี ผุนนะจ้ะพี่ หอยตรงเต็งอยู่ หลายหน่วยอยู่จ้า แตงก็มีจ้ะพี่น้อง แตงจริงนะคะผู้ใดบ่เคยเห็นแตงจริง หน่วยเพิ่นอยู่ไสล่ะ <laughs> กำลังเป็นหน่วย <laughs> หน่วยน้อยๆอยู่จ้ะ แตงจริง จะหน่วยหนึ่งแก่แล้ว ก็จะลูกประมาณนี้เนาะ แตงจริงแตงจัง แตงจริงแตงไทย แตงกวาแต่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ลูกเขาจะคนละแบบจ้ะทุกคน ปวด ต้ม
อ๋อ
<laughs> กินมันอบจ้ะพี่น้อง
มันอ่อนกินดีดีเดี๋ยวเราสิไปหาไปปลูกอยู่
ไม่ต้องหาเลยนี่ไปเชี่ยมันหลายคืออย่างนี่
นั่นแล้วอึดว่าอยากเที่ยง จังว่าเออ
นี่เด้ มือได้เตรียมดินแล้วก็มาเอาไปปลูก
สีแดงเออเออเออเดี๋ยวเราจะห่อไปปลูก
ลองบีเบิ่งเบิ่งสีแดง
สีม่วงมันสีม่วง
อืม
สีม่วงก็เขาเอิ้นแต่สีแดง
ก็ดีตัวสีม่วงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปหาเห็ดดิน
เออ เออ
เดี๋ยวไปใช้จิบบ้านหันเด้อมื้อเนี่ย
ใส่ใส่
เฮาสิไป เฮ็ดดินวานสวนในสวนนั่นแหม
สวนเด
ไปยกดินขึ้นวางหันแหม
เออเดี๋ยวเย็น
วางรอๆจานแหมเราก็ไปถ่ายคลิปเอาว่าอันนี้สิปลูกนั่นปลูกนั่นคางามๆแหมไปไล่สดคางามๆแหม
เออเดี๋ยวเย็นๆเขาออกไปหมู่ เออ ผ้านี่กันเลยเขาจะเขาอยากเบิ่งอันใหญ่ๆไหม
เออ อืมเอา
เอาให้ผ้าอันใหญ่ๆเอาไปเอาน้อย
ผ้านี่เอาอัดอัดเดี๋ยวผ้าห่อนมา
ๆมันร้อน <laughs> มันอบจ้ะพี่น้อง
อืม
กินมันอบน้ำกัน
อันนี้มาผ้า
มีดบ่
อืม
เดี๋ยวเอามีด
แต่รหัสต้องไปร้านเขาให้เขาตั้งให้แต่ว่าบ่จับบ่ได้
เออ เออนั่งกินกาแฟส่งกาแฟใส่กระติกน้ำร้อนไว้แล้วนั่งกินซะ
แต่ว่ากินกาแฟ
กินบ่
กินแล้ว
เฮาติดกาแฟเด้
บ่เขากินบ่ได้ดอกเขากินนอนบ่หลับกินตั้งแต่เช้าได้อยู่
อืม โอ้ย กลางคืนน่ะ
ขึ้น
นอนแต่หัวค่ำ ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนนี่โอ้ แล้ว
แม่จังได้ก็ได้กินนี่มันเนี่ย
อืม
ปลูกง่ายเด้มันขึ้นมาเป็นพวง
อันเฮาปลูกไว้มันสิได้กินบ่บุนี่เนาะ
ได้
มอง
พี่น้องมากินมันมากินมันเขากำ
ตื่นขึ้น อืม
<laughs> มันเขากำมันญี่ปุ่นจ้ะพี่น้องสีม่วงงามงามนี่ โอ้ยหอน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 อบมาใหม่ๆอบใส่เตาอบจ้ากินรส
โอ้ย ฮ้อน
หวานบ่
ขนาดนี้ยังบ่แจ้งไหมเธอเบิ่งแสงไหม
ฝนตก
เห็นบ่
เออเขาเอาโทรศัพท์หมู่ใดไว้จังแจงวะ
มันเป็นหยังโทรศัพท์เนี่ย
จ้ะ มันคือบ่ชัดจังวะ
โอ้ย จุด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 
<laughs> ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องพี่น้องฮ้อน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 บ่บ่
เอาน้ำตาลบ่
หวานบ่ลองกิน
เพราะฝนมันตกดู
หวานบ่ <laughs> มันหอนมันบ่มีรสชาติหรอก
หวานซ้ำนี่ล่ะ
มันฝน ซ้ำ
หวานซ้ำนี่ก็แซ่บเนาะเจ้า
มันแล้วแต่คนมักหวานบ่หวาน
ซ้ำนี่กำลังดี
แต่ว่าคันฝนเซาตกมันสิหวานขึ้นอยู่เดะเขาว่า
มันตกฝนฝนมันตกช่วงนี้ฝนมันตก
เออ
เฮาว่าขุดดินออกมาหอดเปียล้อมออกมาหอดเปียเฮ็ดของ
ก็นี่เดี๋ยวมันบ่มี
ยิ้มบักคัก
ขนาดม่านบ้านหลายมื้อยังบ่มีแรงสิเฮ็ดอยู่
แต่มาทันได้ดอก
ศิลาบักคักเด้เนาะกันเฮ็ดขึ้นนี่บ่แม่นน้อยๆเด้เนาะ
มันล้าแล้ว
อันมันทันได้เพราะสิเอาหินเอา
<laughs> มันเมื่อย
อืม
เอาทรายมาลงอัน ปูกระเบื้องอยู่
ปูกระเบื้องอีก
เอาสิ
เออ
ติปูเอาไปอีกติ
นี่เด้ข้างในบ่ว่าข้างในห้องนี่
ว่าข้างนั้นนะ
มอง
บ่บ่เฮ็ดแล้วเซาเฮ็ดแล้ว
ดอกยาวออกมา เจ้
พอแค่นี้พอแล้วอยู่บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวมันบ่
<laughs> อยู่ส่ำนี้ก็บ่หมดอ่ะ
หาเห็ดเอิ้นเขามาปลูกซอย มาสิเฮ็ด
อ๋อตัวที่มาปลูก เฮาอยากเฮ็ดอยู่เด้สวนเนี่ยเฮาสิปลูกอันนั้นแหม
ปลูกซอย คันปลูกให้มาปลูกซอยปลูกหยัง
ง่ายง่ายง่ายแม่
มันแซ่บอยู่เด้
แหน่
อืม
อืม
ปลูกง่ายๆเลยต้องซักไว้
อืม
มันขึ้นมาเป็นพวงเลยเด้
ที่เป็นปุ่มเลย
ของเฮาเฮ็ดจักว่าสีหยังวะเฮาเอาของแม่เกียไปของแม่เกียก็บ่ค่อยอ่อนไปของอีอ่อนดำหมดแล้วแหม
เอาไปปลูก เนี่ย
อืม
มันเป็นสีดำติ
จักว่าสีหยัง
สีเหลืองสีขาว
มันบ่เป็นหัวซั่นบ่
อืม
อยู่นี่เป็นหัวดีดี
อีอ่อนของว่ามันดับมันเฮิมไอ้เกียเลยไปขวามากก็ปลูกอยู่หลอกข้องสีหยังบุญ
บ่ บ่ทันได้เป็นหัว
อืม
มันสิมีสีเหลืองสีขาว
อืม อืม
มันโบราณเฮามันมันบ่คือจั่งซี้เดะเนาะมันสิ เปลื่อยไปปานใดมันก็สิมีหัวไปนำแหมอันนี้มันบ่มีเลยมันอยู่กับหม้อ
อันนี้มันแซ่บอยู่เด้อเสีย
แซ่บอยู่
เนี่ย ไม่สีงามผักน้ำแต่เป็นหนึ่งที่เขาดีเนาะแต่ว่า
อืม แม่นเอาไปเฮ็ดขนมเอาไปเฮ็ดมันเชื่อมนะพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม จะเขาใบขนม
สีสวยๆจ้ากินมันญี่ปุ่นกันจ้าพี่น้องแซ่บๆขุดจากสวน เนี่ยเนี่ยแตวไปลักขุดตะหึงเลย
ว่าสิซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเพาะ
พุทธก่อนเนาะ
โอ้ยเอาไปปลูกงานอะไร
พอเล่นพอ พอว่าพอหลายพอแน่นอนแน่ๆพอพ่อได้
พ่อได้ปลูกให้มันเป็นหน่วย
เออพ่อได้กินพ่อได้เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวแน่พ่ออยากของได้กินแน่
พ่อได้ ต้ม
พอลองเบิ่งกันพอเป็นนี่คือพอขายนี่
ถั่วงอกคุณบ่โอ้ยถั่วงอกบ่ยากเลยล่ะ
อืมอืม เออ
เฮ็ดง่ายๆหนึ่งเอามาเฮ็ดเด้อ
อืม ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดง่ายๆเฮาว่าเฮ็ดจังไดหนอแน่
เขาเอาไปแช่น้ำสักเกินสักคืนหนึ่งแช่น้ำอุ่นๆน่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในที่มืดๆใส่ใส่หวดใส่หยังที่หวดที่เราบ่ใส่แล้วนะ แล้วเอาผ้าคลุมไว้ค่อยรดน้ำเอา
เขาว่าเอาใส่หยังไปก็ได้เฮาก็เบิ่งอยู่ดอก
เออ บางคนก็เอาใส่ขวดเบิ่งใน YouTube อ่ะ
เมื่อวานหมอนี่ขายกินแซ่บเลย เมื่อวานเหย้าก็ซื้อให้กิน
ขายดี ขายดี
อืม ขายแซ่บอยู่
อืม
แซ่บ
อืม
กินเบิ่งแซ่บ อืมมากินดอกเด้อลูกเอ้ย เมื่อวานก็กินอยู่
มื้อหลัง <laughs> แซ่บไหม
เมื่อวานกินของแม่ใหญ่ป่อง
ไม่ใช่ฟอง
แซ่บคือจังหมอนี่
ไอ้ไอ้นี่แซ่บ มันแซ่บเลยเนาะแซ่บจนนี่แหละเขาว่า
มา มาสวยพวกกับมาเก่าจักน้อยนี่เขาอยู่
บ่ต้องเอาหวาน อืมเบิ่งสร้างเพราะเขาขายดีอยู่แล้วล่ะ
อืม
เด็กน้อยไปโรงเรียนหมดละ <laughs>
อืม
กินมันกันจ้าพี่น้อง
งามคักงามแน่เนาะมึง
งามสิงาม
นี่แหละงามคักงาม
เอาตัวเองทาอีกมา ทาอีกเอาไปกินทงน้ำมา
โอ้ยบ่วันนี้บ่ดี
หัวยังไง กินแม่งนี่เนี่ย
โตกิน
โอ้ยกินกับ กินวันนี้ตาย
ตาย หลายก็เห็นกินไปถามแม่ใหญ่ดีเด้อแม่ใหญ่ดีแล้วยังกินดีคัก
<laughs> สิ
กินอยู่หมดมื้อ ว่าสิเรากินอยู่
อันนี้อันนี้บ่ได้ต้มเด้ออบเด้
เรากินอยู่หมดมื้อเพราะหยังกินเรา
อืม
เราคนแข็งแรงเรากินอยู่หมดมื้อเฮาบ่
ตี ไหน นี่แดง
โอ้กินอยู่ทุกมื้อก็เลยบ่กิน
รถไอติม งามงามพี่น้องสีสวยสีม่วงงาม
อืม ป้าดน่ะมันแม่นว่าเป็น เฮ็ดขนมแม่เนาะ
เออเอาไปใส่ขนมก็ได้
อืม ฮะเขาก็เอามันเนี่ยไปเฮ็ด เฮ็ดใส่แม่
เออแม่นแม่น
นี่ได้เป็น
เอาไป
กำผักกำเนี่ย
เอาไป เอาไปหนึ่งแบบนี้เอาไปนวดใส่บัวลอยไหม
เออ
เนาะ ใส่กะทิ
มันก็เอาหมู่นี่มันดอกอัญชันใช่ไหมคล้ายๆดอกอัญชันดอกอัญชันสีนั่น
แต่ว่า แต่ว่ากินจั่งซี้ก็แซ่บเดะ
อืมเออ เนี่ย
อยู่บ้านจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไส ยังบ่ทันได้ลงทง มีหมู่มาคุยนำ
ผักก้อนนั่นกินมันอยู่
กินมันอยู่เด้อ เบิ่งบรรยากาศจ้าเฮ้ยตัวเองไอ้นั่นเตรียมเตรียมดินไว้เด้อเอามื้อใดมาแวะเข้ามาเอา
ดีนั่นปลูกมันบ่เดี๋ยวให้ไปเตรียมไว้วะ
เออดินปลูกอันนี้แหละปลูกข้าวเดียวก็ได้กินแล้วบ่ถึงสามเดือน
เดี๋ยวทำ ถ้าไปเตรียมดินไว้
เออยายแต๋วปลูกไว้บ่โดนเลยนะ
อ้าวไปตรงที่เฮาไปพิจารณาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ว่ามันของธรรมดาเด้
มื้อนั้นขุดไปให้ <laughs> มีบอนปลูกเนาะแต่ว่า
พิจารณาว่าอันนี้หม้องนี้ต้องคือสิปลูกหยังนอฮะ
เออ เป็นแต่หาปลูกเลย
อืม
เฮายังบ่ทันมีแฮง
บ่เฮาก็เฮ็ดไปนี่เฮาก็เซา เฮาลาอยู่เด้
คานเลาะอยู่ อืม
อืม